เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ นาย รับมือการจราจรรวมถึงดูแลความปลอดภัยในช่วงเปิดเทอมวันแรก เมื่อช่วงเช้าวันนี้บรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ปกครองก็แห่ส่งลูกไปโรงเรียน ทำให้การจราจรบนถนนราชสีมาโชคชัย รถติดยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร เพราะมีสถานศึกษาถึง สี่ แห่งนะครับ ประกอบด้วยโรงเรียนเมืองนครราชสีมา วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา และโรงเรียนสุรนารีวิทยา สภาพการจราจรค่อนข้างจะติดขัดหนาแน่นพบผู้ปกครองใช้รถยนต์ส่วนบุคคลทยอยมาส่งบุตรหลาน โดยเฉพาะเด็กเล็กชั้นประถมศึกษาให้ใกล้หน้าประตูโรงเรียนมากที่สุด ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักนะครับ เด็กๆนั้นต่างก็ดีใจที่ได้พบปะกับเพื่อน โดยมีคณะครูและบุคลากรมารอต้อนรับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา ก็ได้อำนวยความสะดวกพร้อมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ขอความร่วมมือไม่ให้จอดรถริมถนน เพื่อให้การจราจรนั้นคล่องตัว ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมานำโดยพันตำรวจโทบุญสมอาจหาร สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาได้เปิดเผยนะครับว่าในวันนี้โรงเรียนต่างๆในพื้นที่ได้มีการเปิดเทอมในวันแรก การจราจรนั้นอาจจะมีขลุกขลักบ้างเล็กน้อย ผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาส่งที่โรงเรียน โดยเฉพาะน้องๆเล็กๆนะฮะที่มาเรียนเป็นครั้งแรก ผู้ปกครองก็อาจจะยังไม่รู้จุดจอดรับส่ง จึงได้มีการเดินประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองนั้นรับทราบผ่านทางโรงเรียนนะครับ ให้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วย เพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรติดขัดครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทบุญสมอาหาร สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาครับวันนี้เปิดเทอมวันแรกนะครับก็อาจจะขลุกขลักบ้าง ผู้ปกครองอาจจะไม่รู้ว่าที่จอดรถรับส่งเด็กอยู่จุดไหนยังไงก็ ตำรวจเราก็ได้ประชาสัมพันธ์กับทางโรงเรียนและผู้ปกครองให้ทราบว่าวันต่อไปนะจะจอดจุดใด แล้วก็รับส่งตรงไหนจะได้การจราจรจะได้ไม่ติดขัดนะครับเปิดเทอมวันแรกอะ ได้จัด จราจรอยู่ประจำทุกหน้าโรงเรียนนะครับแต่วันแรกวันนี้อาจจะขลุกขลักอย่างที่ว่าเกินตอนแรกนะครับผมแต่
แล้ว
พยายามจะประชาสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ที่จุดจอด
แล้วคาดคาดว่าจะคลี่คลายในประมาณกี่โมง
ก็ประมาณแปดโมงครับเริ่มคลี่คลายครับณเวลานี้เริ่มคลี่คลายแล้วครับผม ตามธรรมชาติเลยแล้วครับผม
นอกจากนี้ยังได้มีการแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประจำจุดต่างๆ ตามหน้าโรงเรียนและในพื้นที่สุ่มเสี่ยง เพื่อคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่มาโรงเรียนด้วยครับ